สวัสดีครับ นี่คือ insight News ตะลึงบี้สุกฤษฎิ์โพสต์ไอจีในรอบหลายเดือน อวดหน้าตัวเองในวัย สามสิบแปด หายหน้าหายตาออกไปใช้ชีวิตสงบเงียบๆเป็นลูกศิษย์วัดดัง สำหรับนักร้องหนุ่มซุปตา บี้สุกฤษฎิ์ ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ กันยายน บี้ได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองในรอบหลายเดือน ฉลองวันเกิดเรียบง่าย พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า วันนี้ สามสิบแปด แล้วครับ โฮงโฮง Happy Birthday to me ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับมากมาย ที่เข้ามาอวยพรวันเกิด ขอให้หนุ่มบี้มีความสุขมากๆนะครับ